เบิ่งอีสาน รอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากคลิปนี้ขอหยิบยกเอาเรื่องการปกครองลาวที่ถูกกวดต้อนมาในยุคสมัยก่อน มาบอกมาเล่าสู่พี่น้องฟังว่า ทั้งรัฐบาลสยามมีการดูแลการปกครองแบบใดที่ได้กวดต้อนชาวลาวมาไว้ในสยาม มาครับเฮามาไปนำฮอย ย้อนรอยอดีต เกี่ยวกับเรื่องนี้นำกันครับพี่น้อง ยุคสมัยนั้นรัฐบาลได้ปกครองลาวเวียงและลาวพวนที่เขามาตั้งถิ่นฐานในแถบบริเวณภาคตะวันออก โดยใส่ระบบไพ่เช่นเดียวกับการควบคุมคนไทย ชาวลาวทุกคนสิต้องขึ้นสังกัดและก็ถูกซักข้อมือ บอกสังกัดโดยมีขุนนางชาวลาวเป็นหัวหน้าปกครอง แล้วให้อยู่ในความควบคุมดูแลของขุนนางไทยอีกต่อหนึ่ง ขุนนางไทยที่มีอำนาจปกครองชาวลาวก็ได้แก่ เสนาบดีเจ้าสังกัด เจ้าเมืองกรมการเมือง ส่วนขุนนางลาวสิมีตั้งแต่ตำแหน่งปลัดเมือง จางว่างกองนายกองปลัดกอง ลงมาจนถึงนายหมวดและก็เจ้าหมู่ ซึ่งเป็นตำแหน่งปกครองที่ใกล้ชิดกับชาวลาวมาก ดังนั้น จึงจำเป็นต้องแต่งตั้งชาวลาวให้ปกครองชาวลาวโดยกันเอง โดยคาดว่าสิเกิดผลดีทั้งแก่รัฐบาลและก็ชาวลาวเอง ขุนนางไทยมีหน้าที่เพียงควบคุมขุนนางลาวระดับสูงตั้งแต่ตำแหน่งนายกกองขึ้นไปให้ปฏิบัติตามนโยบายและกฎหมายข้อบังคับของไทยหรือว่าสยามเท่านั้น แล้วขุนนางลาวจึงไปปกครองและก็ควบคุมชาวลาวอีกต่อหนึ่ง การที่ลาวเวียงและก็ลาวพวนถูกควบคุมอยู่ภายใต้ระบบไพร่ มีผลเหตุให้ชาวลาวเหล่านี้ ถูกแบ่งออกเป็นสองระดับ คือ ระดับมูลนายแล้วก็ระดับไพร่ ระดับมูลนายคือชาวลาวสิเฮ็ดหน้าที่ปกครองชาวลาวด้วยกันเองในระดับกอง ในแต่ละกองก็สิมีมูลนายลาวตำแหน่งต่างๆปกครอง ซึ่งมูลนายเหล่านี้แบ่งออกเป็นสองระดับ คือมูลนายระดับสูง แล้วก็มูลนายระดับล่าง มูลนายระดับสูงนั้นสิได้รับการแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์ ได้แก่ปลัดเมืองจางว่าง ลาว นายกองลาวและปลัดกองลาว มีศักดินาตั้งแต่400ไร่ขึ้นไป และมีสิทธิพิเศษบางประการจังเช่น มีสิทธิ์เข้าเฝ้าคณะพระมหากษัตริย์เสด็จออกว่าราชการ และบุตรของมูลนายระดับสูงทุกคนสิได้รับการยกเว้นเพราะต้องเป็นไพร่ เพื่อเปิดโอกาสให้บุตรมูลนายระดับสูง มาถวายตัวรับราชการสืบทอดสถานะมูลนายต่อไป มูลนายระดับล่างสิได้รับการแต่งตั้งจากมูลนายระดับสูง และมีศักดินาตั้งแต่30ไร่ถึง400ไร่ มูลนายระดับล่างมีหน้าที่ควบคุมกำลังคนคือไพร่ โดยอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของมูลนายระดับสูงอีกเทื่อหนึ่ง สิทธิพิเศษของมูลนายระดับล่างมีเพียงบ่ถูกสักเลขไพร่ และพวกนี้สิเป็นฐานอำนาจของมูลนายระดับสูง มูลนายระดับล่างกะได้แก่นายร้อยลาว ปลัดร้อยลาว สมุหบัญชีลาวสารวัตรลาว นายหมวดลาวและเสบียงกองลาว มูลนายระดับล่างเหล่านี้สิมีตำแหน่งเป็นขุนหรือหมื่นมีหน้าที่ซอยเหลือนายกองดูแลไพร่ชาวลาว และกะเฮ็ดส่วยรวมทั้งเฮ็ดบัญชี มูลนายระดับล่างจึงมีความใกล้ชิดกับราษฎรมากกว่ามูลนายระดับสูง เพราะมูลนายระดับล่างมีหน้าที่เป็นเสมือนนายบ้านหรือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านชาวลาวแต่ละหม่องแต่ละแห่ง การคัดเลือกผู้ที่สิดำรงตำแหน่งต่างๆนั้น สิเลือกจากผู้ที่มีเชื้อสายลาวคือกัน และบุคคลนั่นสิต้องเป็นที่นิยมรักใคร่ชอบพอของชาวลาวนำกัน และที่สำคัญคือสิต้องเป็นผู้ที่สามารถเก็บผลประโยชน์ เช่นส่วยสาอากรต่างๆส่งให้รัฐได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย บุคคลที่มีคุณลักษณะดังกล่าวนี้จึงสิได้รับการแต่งตั้งให้เป็นมูลนาย มูลนายชาวลาวจึงมีอำนาจหน้าที่ตลอดจนสิทธิพิเศษต่างๆเช่นเดียวกันกับมูลนายไทย แต่สิต่างกันตรงที่มูลนายลาวสิได้รับการแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์เท่านั้น และเมื่อได้รับตำแหน่งขุนนางแล้ว ชาวลาวเหล่านี้สิเข้าสู่ระบบไพร่อย่างเต็มโต โดยมีอำนาจสิทธิหน้าที่เช่นเดียวกันกับมูลนายไทยทุกอย่างทุกประการ แต่มูลนายลาวเหล่านี้สิต้องอยู่ในความควบคุมดูแลของขุนนางไทยระดับสูงอีกต่อหนึ่ง ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการควบคุมอำนาจของมูลนายชาวลาวบ่ให้มีหลายเกินไป จนอาจเป็นอันตรายแก่ไทยได้ ขุนนางไทยระดับสูงกะได้แก่ เสนาบดีเจ้าสังกัดเจ้าเมืองกรมการเมือง ซึ่งมีหน้าที่ค่อยคัดเลือกชาวลาวที่เหมาะสมให้ดำรงตำแหน่งต่างๆเพื่อกราบบังคมทูลให้มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งต่อไป มูลนายชาวลาวซึ่งมีตั้งแต่ตำแหน่งปลัดเมืองจางว่างลาวนายกองลาวปลัดลาวและนายร้อยลาว มีหน้าที่จังสี่ครับพี่น้อง คือปลัดเมือง ที่เอิ่นว่าปลัดลาวมีหน้าที่ปกครองควบคุมชาวลาว ระดับนายกองลงมา รวมทั้งเบิ่งแง่งดูแลความเป็นอยู่ของชาวลาว บ่ให้ได้รับความเดือดร้อนหรือถูกข้าราชการไทยข่มเหง เช่นพระพนมสารนรินทร์เจ้าเมืองพนมสารคาม ได้กราบบังคมทูลขอแต่งตั้งบุตรหลานเจ้านายลาวขึ้นเป็นปลัดและกับผู้ซอย โดยขอตั้งท้าวอุ่นเป็นปลัดเมือง และขอแต่งตั้งท้าวตันหลาน เจ้าสารเจ้าเมืองพ่วนเป็นผู้ซอย เพื่อให้เฮ็ดหน้าที่ร่วมกับปลัดไทยซึ่งมีหน้าที่ดูแลทุกสุขของราษฎรไทย ส่วนตำแหน่งจางว่างลาวกะเป็นมูลนายลาวที่ปฏิบัติหน้าที่ดีมีความสามารถก็สิได้เลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น โดยรัฐบาลสิพิจารณาจากการเก็บส่วยว่าบุคคลนั้น ต้องเป็นผู้ที่สามารถดูแลเก็บส่วยที่ค้างให้ได้ครบหรือได้มากขึ้น ตำแหน่งจางว่างลาวเป็นตำแหน่งรองจากปลัดเมือง แต่ลักษณะของงานสิมีความใกล้ชิดกับชาวลาว มากกว่าคือมีหน้าที่ควบคุมกองลาวต่างๆในเมืองนั้นๆโดยทางการสิเป็นผู้กำหนด จำนวนกองลาวให้แก่จางว่างลาวทำการควบคุม จังเช่นเมืองฉะเชิงเทรา มีจางว่างลาวคือหลวงสุนทรสุละ เหตุหน้าที่ควบคุมกองลาวบ้านทาทาน จำนวน8กองเฮ็ดซวยท่อง ได้แก่กองขุนภักดีผู้เบศ กองขุนนเรศใจผัก กองขุนพิทักษ์ผู้มิ่น กองขุนนลินอาสา กองขุนนราพิลม กองขุนชนะนิคน กองขุนประจนท่ามิ่น กองขุนไพลินพินาศ ส่วนตำแหน่งนายกองลาวเวียงและก็ลาวพวนในภาคตะวันออก สิต้องสังกัดกองลาวต่างๆ ที่ตั้งขึ้นในแต่ละเมือง ผู้ปกครองกองลาวเหล่านี้เอิ่นว่านายกองลาว จำนวนนายกองมีทอกับจำนวนกองลาวในแต่ละเมือง เช่นเมืองฉะเชิงเทรามีกองลาว11กอง มีนายกองลาวได้11คน นายกองลาวส่วนใหญ่มีบรรดาศักดิ์เป็นขุนเช่นขุนภักดีภูเบศร ขุนนเรศใจภัก จังสิเป็นต้นครับ นายกองลาวเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะต้องควบคุมกองกำลังชาวลาวในบังคับบัญชาของตน ตั้งแต่ระดับมูลนาย ตำแหน่งต่างๆลดหลั่นกันลงมาจนถึงระดับไพร่ทั้งหมดในกอง ดังนั้น จึงจำเป็นต้องได้คนที่มีความสามารถเป็นที่รักใคร่นับถือของชาวลาว แล้วก็เป็นผู้ที่รัฐบาลให้ความไว้วางใจ โดยเหตุนี้การแต่งตั้งนายกองลาว จึงมีหลักเกณฑ์อยู่ว่า เมื่อตำแหน่งนายกองว่างลงเพราะนายกองคนเดิมได้เลื่อนไปรับตำแหน่งใหม่ที่สูงขึ้น หรือพอถึงแก่กรรมสิต้องฟ้าวแต่งตั้งนายกองลาวคนใหม่ขึ้นมาทดแทนโดยเร็ว วิธีการในการคัดเลือกเพื่อแต่งตั้งนายกองกะมีจังสี่ครับคือประการแรก ใส่ระบบสืบสายโลหิต เช่น เมื่อนายกองคนเดิมมีชีวิตอยู่และก็ได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นมีอำนาจมากขึ้นก็มีสิทธิเสนอชื่อลูกชายหรือว่าน้องชายของตนให้ขึ้นมาเป็นนายกอง หากในกรณีที่นายกองคนเดิมถึงแก่กรรมแต่ยังมีบุตรหรือว่ามีลูกชายที่มีความสามารถและรับราชการอยู่แล้ว จางว่างเล่าปลัดและเจ้าเมืองเสรวมกันเสนอชื่อลูกของนายกองคนเดิมที่ถึงแก่กรรมนั้นไปยังเสนาบดีเจ้าสังกัด ให้มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งรับตำแหน่งนายกองลาวสืบต่อไป ประการที่สองการแต่งตั้งนายกองลาวเพื่อควบคุมชาวลาว ต้องคำนึงว่าบุคคลที่สิได้รับตำแหน่งนั้นสิต้องมีเชื้อสายลาวเวียงหรือลาวพวนเช่นเดียวกันกับกองลาวที่ต้องควบคุม วิธีนี้เป็นสิ่งจำเป็นเพราะนายกองลาวสิต้องควบคุมขุนนางและกระไพชาวลาวในกองของตนอย่างใกล้ชิด ดังนั้นหากนายกองไม่เชื้อสายเดียวกันกับคนในกองลาว ก็สิส่งผลให้การปฏิบัติงานเป็นไปโดยความสะดวกและก็ง่ายยิ่งขึ้น นายกองลาวมีหน้าที่พิจารณาคดีมโนสาเล่เล็กๆน้อยๆโดยเจ้าเมืองกรมการสิบ่มีสิทธิ์เข้ามาก้าวก่ายหรือมานำตัวชาวลาวไปพิจารณาว่ากล่าว หรืออื่นเอาทรัพย์สินเงินทองได้ แต่ถ้าหากเป็นความแพ่งความอาญา อุทธรณ์ ที่เป็นคดีมหันตโทษ นายกองสิต้องส่งโตผู้ต้องหาชาวลาวในกองของตนให้แก่เจ้าเมืองกรมการพิจารณาคดีตามกฎหมาย นอกจากนั้นนายกองลาวยังมีหน้าที่นำขุนนางลาวใต้บังคับบัญชาเฮ็ดพิธีดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาทุกปี ปีละ2 เทื่อ และมีหน้าที่ดูแลปราบปรามโจรผู้ร้าย รวมทั้งมีหน้าที่ควบคุมชาวลาวในกองของตนไปทำงานตามที่ทางราชการมีหมายเกณฑ์มาเป็นกรณีพิเศษ ถึงแม้ว่ากองลาวสิเป็นผู้ใกล้ชิดกับชาวลาวคุมกำลังชาวลาวทั้งหมดในกองของตน เหตุให้เบิ่งเหมือนว่าเป็นผู้มีอำนาจมากจนอาจเป็นการท้าทายอำนาจของรัฐได้ แต่รัฐก็มีมาตรการในการควบคุมโดยการแต่งตั้งมูลนายทั้งลาวและก็ไทยระดับสูงขึ้นไปปกครองควบคุมอีกต่อหนึ่งโดยส่วนกลาง ได้แก่พระมหากษัตริย์ลงมาจนถึงเสนาบดีเจ้าสังกัด สิเป็นผู้ควบคุมนโยบายทุกอย่างและมีอำนาจสั่งการรวมทั้งตัดสินเรื่องเล่าวสำคัญทั้งหมด มูลนายลาวมีหน้าที่ปฏิบัติตามนโยบายระเบียบข้อบังคับจากส่วนกลางเท่านั้น ทั้งนี้กะเพื่อควบคุมบ่ให้ขุนนางชาวลาวมีอำนาจมากหลายเกินไป ส่วนตำแหน่งปลัดกองลาวกะเป็นตำแหน่งรองลงมาจากนายกองลาว ปลัดกองมีหน้าที่ซอยกองควบคุมชาวลาวในกองของตน การแต่งตั้งปลัดกองสิใช้วิธีเดียวกันกับการแต่งตั้งนายกอง คือเมื่อตำแหน่งปลัดกองว่างลง โดยเหตุใดก็ตามสิต้องแต่งตั้งชาวลาวในกองนั้น ซึ่งรับราชการและกะหูงานเป็นอย่างดี และที่สำคัญคือเป็นชาวลาวเช่นเดียวกับไผ่ในกองนั้น ขึ้นมาเป็นปลัดกอง นอกจากนั้นยังมีชาวลาวที่ได้รับแต่งตั้งเป็นนายร้อยลาว ปลัดร้อยลาว สมุหบัญชีลาว สารวัตรลาว นายหมวดลาวและเสมียนกองลาว เหตุหน้าที่ควบคุมดูแลชาวลาวในกองอันในกองของตนอีกนำ ส่วนไพร่ก็คือลาวเวียงและก็ลาวพวนทุกคนที่บ่แม่นมูลนายหรือขุนนาง สิต้องขึ้นสังกัดและก็ถูกซักข้อมือบอกสังกัด ชาวลาวเหล่านี้สิมีฐานะเป็นไพร่หรือเลขลาว ซึ่งแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือไพร่สมหรือเลขสม และไพร่หลวงหรือเลขหลวง ลาวเวียงและลาวพวนที่ตั้งถิ่นฐานในภาคตะวันออกส่วนใหญ่สิมีสถานะเป็นไพร่หลวง ซึ่งรัฐบาลได้จัดแบ่งเลขหลวงชาวลาวเหล่านี้ออกเป็นประเภทต่างๆครับพี่น้องเพื่อความสะดวกในการควบคุมดูแล คือ เลขหลวงโค้งเมืองในภาคกลางเอิ่นว่าไพร่สม กะหมายถึงชาวลาวเวียงและกะลาวพวนที่รัฐบาลยกให้เป็นประโยชน์ของเจ้าเมืองกรมการเมือง เจ้านายเจ้าเมืองกรมการเมืองสิใส่แรงงานเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน เลื่อยไม้หรือเก็บเงินเก็บข้าวหรือเก็บส่วยจากเลขลาวโค้งเมืองเหล่านี้ โดยปกติเลขลาวโค้งเมืองสิบ่มีสิทธิ์ออกไปต่างเมือง เพราะเป็นไปตามนโยบายการควบคุมการเคลื่อนย้ายไพร่ตามหัวเมืองเพื่อป้องกันบ่ให้เมืองใดเมืองหนึ่งเป็นเมืองห่าง แต่บางครั้งหากเลขโค้งเมืองมีเพียงพอและรัฐต้องการส่วยบางอย่าง เจ้าเมืองกรมการเมืองอาจอนุญาตให้เลขโค้งเมืองบางกอง เปลี่ยนเป็นเลขส่วยเพื่อเฮ็ดส่วยส่งแทน ดังปรากฏหลักฐานว่าเลขโค้งเมืองเมืองพนมสารคามขอเฮ็ดส่วยทองส่งให้รัฐบาลแทนการเป็นเลขโค้งเมือง ยิ่งไปกว่านั้นเลขโค้งเมืองกลุ่มนี้ยังมีอิสระในการเดินทางไปตามเมืองต่างๆเพื่อหาแหล่ทองได้อีกนำ อีกกลุ่มก็คือเลขลาวเข้าเดือน ซึ่งหมายถึงลาวและก็ลาวพวนที่เป็นไพร่หลวงสังกัดกองลาวเข้าเดือน หน้าที่ของเลขลาวคงเมืองคือต้องมาเข้าเดือนปีละ4 เดือนในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และปีละ3 เดือนในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาไลยถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว การเข้าเดือนกะหมายถึงการเข้าเว้นยามประจำการ เพื่อเหตุงานให้แก่เมืองนั้นๆ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเหล็กเล่ากองนอก คือเหล็กเล่าที่ตั้งบ้านเฮือนอยู่นอกราชธานี ลาวเวียงและก็ลาวพวนในภาคตะวันออกที่สังกัดกองลาวกองนอกนี่ สิมีหน้าที่ส่งส่วยให้รัฐตามที่กำหนดไว้ ซึ่งส่วนใหญ่สิเป็นส่วยประเภทต่างๆตามแต่สิหาได้ในเมืองของตน ที่สำคัญก็ได้แก่ส่วยเหลวและก็ส่วยทอง เลขเล่ากองนอกนี่ร่วมไปถึงกองสากกองโค้กองกระบือ กองไห้กองหน้าและกองซวยน้ำซึ่งเลขเล่าในแต่ละกองที่เบามากกะล้วนแต่มีหน้าที่สำคัญ จังเช่นเลขเล่ากองสร้างมีหน้าที่รวบรวมจัดหาสร้างไว้ใส่ในราชการ เมื่อมีผู้พบพ่อสร้างป่าเลขเล่ากองสร้างก็มีหน้าที่คุ้มสร้างต่อเกณฑ์ไปตอนสร้างป่า ดังปรากฏมีการเกณฑ์เลขเล่ากองสร้างไปตอนจับสร้างป่าที่เมืองประจิมทบุรี นอกจากนั้นก็ยังพบพ่อหลักฐานว่ามีเหล็กเล่ากองสร้างที่เมืองนครนายก ได้แก่กองหมื่นนาลาภักดี หมื่นศรีโคชไต แล้วก็กองขุนศรีจันทวงศ์ เหล็กเล่ากองโคและก็กองกระบือมีหน้าที่รวบรวมจัดหาโคและก็กระบือไว้ใส่ในราชการ เช่นขุนพิทักษ์ข้าวินป่องนายกองโคเช่าพ่วนบ้านพางามมีหน้าที่เลี้ยงโคหลวง ต่อมาได้เฮ็ดประโยชน์ให้แก่ราชการโดยติดตามกองเหล็กโคที่หลบหนีให้กลับมาเฮ็ดซวยเช่นดังเดิมได้ ดังนั้นในช่วงปีพุทธศักราช 2419 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกบ้านพระงามขึ้นเป็นเมืองสนามชัยเขต ขึ้นกับเมืองฉะเชิงเทรา และก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ขุนพิทักษ์ข้าวินขึ้นเป็นพระแก้วกลางนรงค์ผู้ว่าราชการเมืองผู้แหลก ส่วนเหล็กเล่ากองหน้ากองไห้กับมีหน้าที่เฮ็ดไห้เฮ็ดหน้า เหล็กเล่ากองซวยกับมีหน้าที่ทรงซวยให้รัฐเป็นรายปี เช่นเมืองพนมสารคามหลวงสุนทรสุระจางว่างเล่า ควบคุมเหล็กเล่าพ่วนบันทาทันจำนวน5กองเฮ็ดซวยท่อง ได้แก่กองขุนภักดีผู้เบก กองขุนนเลกใจผัก กองขุนพิทักษ์ผู้มิ่น กองขุนนรินอาสาและกองขุนนราภิรม นอกจากนั้นก็ยังมีหลวงวิสุทธิสุวรรณ นายกองซวยท่องเมืองพนมสารคาม ซึ่งต่อมาในช่วงปีพุทธศักราช 2421 ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระแก้วกลางนรงค์ผู้ว่าราชการเมืองสนามชัยเขต ต่อจากขุนพิทักษ์ข้าวิน ถือศักดินา800ไร่ เมืองนครนายกก็มีขุนประเสริฐเสนาคุ้มเหล็กเวียงเห็ดซวยเหลว เช่นเดียวกับเมืองฉะเชิงเทราก็มีเหล็กเล่าเห็ดซวยเหลวและก็ซวยท่องให้แก่รัฐคือกัน อีกกลุ่มหนึ่งคือเหล็กเล่ากองดันคือเล่าเวียงและก็เล่าพ่วนที่สังกัดกองเล่าดัน มีหน้าที่ลาดตระเวนตรวจตราเขตแดนระหว่างเมืองของตนกับเมืองข้างเคียง มีนายกองและก็ขุนหมื่นตำแหน่งต่างๆควบคุมดูแลขึ้นกับเจ้าเมืองอีกที่หนึ่ง หน้าที่ของเหล็กกองดัน บ่ได้มีเฉพาะตรวจตราเขตแดนอย่างเดียวเท่านั้นบางเทื่อบางครั้ง เหล็กเล่ากองดันยังมีหน้าที่เฮ็ดช่วยส่งรัฐบาลอีกนำ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของรัฐบาลและสถานการณ์ของบ้านเมือง ครับพี่น้องอันนี้คือเรื่องราว การดูแลการปกครองของรัฐสยามที่ได้มอบหมายหน้าที่การงาน ให้กับกลุ่มลาวที่ได้อพยพกวดตอนเข้ามาอยู่ในสยามภาคตะวันออกแถวปาจีนฉะเชิงเทรานครนายกในยุคสมัยนั้น ใบบุญหยิบยกมาบอกเราเว้าต่อสู่พี่สู่น้องเพื่อเป็นเกศสละทางประวัติศาสตร์ ได้บอกเราเว้าต่อสู่พี่สู่น้องแล้วกะสิได้อำลาฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึก ประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พ้อๆกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ